ครับช่วงนี้ท่านผู้ชมอย่าพลาดนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราได้คุยพูดคุยปัญหา สาม ส่วนนะฮะที่พูดคุยไปแล้วนะครับ แต่ว่าช่องทางเรื่องของการช่วยเหลืออันนี้น่าสนใจมากทีเดียว ปัญหาเรื่องของการค้าแรงงานโดยเฉพาะชาวประมงกับที่เอ่อแรงงานขอทานใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้อันนี้ปัญหาต้องบอกว่ามันมันเพิ่มขึ้นมาหรือว่าลดน้อยลงฮะ
โอ้นี่เป็นปัญหาแรงงานประมงเนี่ย
ครับ
เพิ่มมากขึ้น
อืม
เอ่อมติครม.วันที่เก้าตุลาปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าเนี่ย
ครับ
เป็นมติครม.เลยให้ดูแล ในจังหวัด เจ็ดจังหวัดต่อไปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของแรงงานประมงและให้ตั้งศูนย์ประสานงานแรงงานประมงโดยกระทรวงแรงงานต้องรับผิดชอบ
ครับ อื
เอ่อเช่น
ม
จังหวัดสตูล
ครับ
อืม
จังหวัดสุราษฎร์ จังหวัด
ระนอง
ระยองชลบุรี
อ๋อก็คือท่านบอกว่าจังหวัดที่ติดริมทะเล
ระนองคือที่อยู่ ใช่แล้วก็สมุทรสาคร
อืม ครับ
อืม
แล้วก็มกราเนี่ยทาง กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
ครับ
และกระทรวงการต่างประเทศ กองกำกับการสำนักงานตำรวจแห่งชาติค้ามนุษย์เนี่ยพาทูต
ครับ
อืม
ทั่วโลกเลยเราเชิญ
ครับ
ลงไปที่สมุทรสาคร
ครับ
อืม
เพราะว่ามีข่าวไปว่า โรงงาน ผลิตกุ้งเนี่ย ที่เราเรียกกันภาษาลง
ลง อา
ครับ
บังคับแรงงาน
สมุทรสาครเนี่ย
สมุทรสาคร
ครับ
เราลงไปในพื้นที่ก็คงจะมีภาพที่ที่เราส่งมาให้ทางรายการได้ได้ได้ประมวลดู
อืม ครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ
ครับ
อืม
รัฐมนตรีช่วยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์สามท่านลงไปเลยนำทูตลงไป
อ๋อนี่เรียกว่าบูรณาการ
ครับ
บูรณาการเลยแล้วก็พาไปดูในที่ลงว่า
เลยใช่ไหม ครับ
จริงหรือเปล่า
อื
พาไปดู
ม
บังคับบังคับจริงหรือเปล่า?
เพราะว่า บังคับจริงหรือเปล่า
อา
ลงไปนะเราก็ลงไปสวมชุดนะลงไปที่โรงงานเขาเนี่ย
ครับ
ครับ
ว่า คือเขาโดนบังคับหรือว่าเป็นการที่ใช้แรงงานที่ ไม่ถูกสุขลักษณะ
ครับ
เราก็ปาทูตเพราะว่าไอ้เรื่องแรงงานประมงเนี่ยที่
อ๋อ
ครับ
ครับ
โดนบังคับการค้ามนุษย์เนี่ย คือสหรัฐเนี่ยเขามีทำทิป report คือคือให้นักวิชาการเนี่ยสำรวจทั่วโลกเลย
อืม
ครับ
ครับ
ว่าประเทศไหนเนี่ย
ครับ
ค้ามนุษย์บ้าง
อืม
อืม
ประเทศไทยเนี่ยนะอยู่ใน tier สอง แรงนะ ค้ามนุษย์ที่อยู่อันดับที่รายงานไปแล้วเนี่ยคือคือฝ่าย
ครับ
report ออกมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องแรงงานประมง
ครับ
โอ้โหนี่
อ๋อ แต่เขาบอกเราอยู่ระดับสอง
ระดับสองนี่แรงนะ
ครับ
แน่ฮะเขาแต่ว่า
แรงระดับสาม
แต่ถ้าถ้าเพิ่เขาไปดูใน report เขาบอกว่าไอ้เป็นมาตรการดีแต่ว่าการบังคับใช้กฎหมายไม่ไม่ไม่เข้มงวดเท่าที่ควร
ยัง ไม่เข้มงวดมาตรการมนุษย์รณรงค์อะไรดีแต่บังคับการใช้กฎหมายไม่เข้มงวด
ฮะ ครับ
สำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยตั้ง war room เลย
ครับ
อ๋อตอนนี้เรามีเป็น
อ๋อ
video conference นะ
ครับ
ครับ
แต่ละจังหวัดเนี่ยคือผู้ว่าเนี่ยเป็นประธานอนุคณะกรรมการของการค้ามนุษย์แต่ละจังหวัดอยู่แล้ว
ครับ
มีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเป็นเลขานุการ
อืม
สามารถที่จะส่งข้อมูล ถ้าเรามีกองกับการแต่ว่า บอกอย่างที่บอกแล้วเนี่ยว่าในกระบวนการเนี่ยเรื่องเหล่านี้มันสืบเสาะสืบจับเนี่ย
ครับ
มันค่อนมันค่อนข้างที่จะซับซ้อน
ครับ
ใช่ไหม
อ๋อ ครับ
อย่างแรงงานประมงเนี่ย คนอย่างที่ว่าเมื่อกี้ ไอ้กินยาหรือสลบมาไปโผล่อีกทีตื่นขึ้นมาเอาใน
ครับ
อ่า
เรือ
อ๋อ
อย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อ๋อ
ครับ
คือมาทำประมง แล้วก็ใส่ไปในเรือ
ครับ
รัฐมนตรีเรากำลังมีมาตรการว่าต่อไปนี้มีศูนย์ประสานงานแรงประมงเนี่ยคือว่า ให้ทำทะเบียนก่อน
อืม
คุณลงไปร้อยหนึ่งเนี่ยกลับมาต้องร้อยหนึ่ง
ต้องร้อย อ๋อ
ต้องร้อยหนึ่งแต่ปัจจุบันนี้เราไม่มีระบบการตรวจเช็คเลย
อ๋อ
ครับ
แล้วก็มันก็เป็นปัญหาแล้วก็ลงเล็กๆเนี่ย
ครับ
อ่าบางทีคนมาทำเรื่องแรงงานประมงคัดแยกกุ้งต่างๆเนี่ยนะ
ครับ
มันก็เป็นประเภทที่อย่างที่ว่าเนี่ยคือคือมันไม่ได้ปลูกโซ่สู่ตรวนอะ
ครับ
ครับ
แต่ว่ามันเป็นในเรื่องของการใช้เงื่อนไข
อืม
ต่างธุรกิจอย่างนี้เป็นต้นเนี่ย
อืม ถ้าผมบอกว่าก็คือมาตรการของกระทรวงพัฒนาสังคมความมั่นคงของมนุษย์เนี่ยคือคือลักษณะคือการควบคุมดูแลก่อนที่จะลงเรือ
ครับ
พอลงเรือเสร็จกลับขึ้นมา คุณต้องอยู่ครบตามที่มีการก็นี่คือการลงทะเบียน
ใช่ ใช่คือมีศูนย์ประสานงานศูนย์ประสานงาน
ครับ
แรงงานประมงซึ่งกระทรวงแรงงานเป็นคนดูแลกรมการจัดงานสวัสดิการคุ้มครองแรงงาน
อ๋อมันก็ มันก็เหมือนกับว่าการตรวจสอบบริษัทที่จะเอาลูกเรือประมงลงไปอ๋อ
ถูกต้องเลย ตอนนี้เรามีมาตรการโดยเฉพาะยิ่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ท่านบอกว่าต้องมีมาตรการอย่างนี้
ครับ
อย่างเนี้ย
ครับ
วันที่สิบห้า สิบหกเนี่ยเราลงไปที่ระยองไปที่ชลบุรีนะ
ครับ
ครับ
ไอ้นี้บอกได้เลยเราไม่ได้เป็นความลับ
อ๋อ อ่า
ครับครับ
ครับ
เพื่อไปดูเพื่อไปฟังสถานการณ์แรงงานประมงอย่างที่แสมสารอย่าง
อืม
อ๋อสถานครับอา
ที่ชลบุรีนะ ว่าเขาเนี่ย สถานการณ์เป็นยังไง
ครับ
ครับ
เราเข้าไปดูแล้วก็ไปให้แนวทางมาตรการแต่ว่าในจังหวัดเจ็ดจังหวัดที่มีความรุนแรงเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ไปวางมาตรการแนวทางแล้วเนี่ยแต่ว่ายังมีการค้ามนุษย์จนจับกันมาได้
ครับ
มีตรวจสอบแล้วว่ามีการค้ามนุษย์เนี่ย รุนแรงนะทีนี้
อืมอันอันนี้
ใช่ไหมอ่าเราสร้างการมีส่วนร่วมก่อน
ครับ
อยากให้เขารู้เข้าใจบางทีเขาไม่รู้เข้าใจนะบางทีหรือ
ก็กลัว
อ่าเขาจะได้รู้ว่า
<chuckles>
เอาจริงนะ
ครับ
อื
อ่าลงไปในพื้นที่นะ
ม
ครับ
ครับ
นี่เราพา Komchadluek ลงไปด้วยเนี่ย
อ๋อ
อา
อ่า
อันนี้อันนี้ต้องบอกว่าเป็นเกียรติมากเลย แต่ว่าเดี๋ยวไปตรวจสอบไปด้วยกันนะ
อ่าไปตรวจสอบแล้วลงไปดูพื้นที่เลย
อย่างน้อยๆเบื้องต้น นะครับ
ว่าไอแรงงานประมงนี่มันอยู่ยังไงแล้วบางจังหวัดเนี่ย
ครับ
เรากำลังประสานที่เราลงเรือด้วยลงไปในทะเลด้วย
โอ้
อ๋อ
ไปลงในทะเลนะไปดูไอ้ที่ว่าไปหาปลาอยู่ใน
ครับ
คือลงไป ลงไปในเรือจริง ๆ เลย
ลงไปจริงๆ
ครับ
แล้วให้ตำรวจน้ำนี่ปลาไป
อ๋อ
ปลาไปดูไอ้ที่ไอ้เรือที่มันลอยอยู่ในทะเลที่กำลังจะจับปลา
ครับ
อืม
ครับ
ไปดูว่าชีวิตของเขาในเรืออยู่เป็นยังไง
ครับ น้อง
โอ้
ไอ้นี่กำลังวางแผนแนวทางอยู่
คือถ้าน้องๆผมลงไปก็กลับขึ้นมาได้นะฮะตรงนี้ <chuckles> เอามาเรื่อง
กลับได้ไม่โดนทิ้งไม่โดนทิ้งอ่าอ่า
กับเรื่องของแรงงานเด็กกันบ้าง
ครับ
แรงงานเด็กนี่อันนี้ถ้าหลายๆคนบอกโอ้ยแรงงานเด็กเจอขอทานมั่งเจอคนแก่อุ้มลูกมั่งตรงตรงนี้ศูนย์ของกระทรวงพัฒนาสังคมจะช่วยเหลือได้ยังไงฮะ
ครับก็จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ การค้าเรื่องแรงงานเด็ก
ครับ
จุดแรกเลยก็คือเอาเด็กมามาแสวงหา
ครับ
ประโยชน์โดยมิชอบใช่ไหมครับ
แต่เยอะมากครับ
ครับ
เยอะมากแต่ว่าตอนนี้ก็ก็ที่จับไปเยอะนะฮะเอาเด็กมานั่งให้ดูทุกขเวทนาน่าสงสารต่างๆเนี่ย
ครับ
ครับ
แต่นี้อันนี้เป็นค้ามนุษย์แน่นอนเลยเพราะว่าแสวงหาผลประโยชน์จากการเด็ก
ครับ
ไปซื้อไปขายเด็กมาไปลักขโมยมาเนี่ย ถ้าเราไปเจอที่ไหนเนี่ยโทรเลยนะ
แต่
อืม
โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เลย
เด็กๆนี่ครับ
ครับ
โทรเลยปั๊บก็พอโทรปั๊บเนี่ยเราก็ไม่ต้องไปโทรต่อหน้ากันนะเดี๋ยวก็จะตีหัว
อ๋อ
เห็นแล้วก็เดิน
ครับ
ครับ
ออกไป
อ๋อ
อ่า
แล้วก็ไปหยิบโทรศัพท์โทรว่าเห็นเด็กอยู่ที่สะพานลอย
อืม
ครับ
ตรงนั้นตรงนี้
ครับ
อืม
ช่วยมาตรวจสอบหน่อย
เหมือนกับหนึ่งเก้าหนึ่งเลยไหมฮะ หรือว่าของหนึ่งสามศูนย์ศูนย์อ่ะถ้าขั้นตอนผมโทรไปปุ๊บเนี่ยตอนนี้มาเจอคุณจิรเดช
ครับ
อา
ครับ
พาเด็กที่ไหนมาก็ไม่รู้นะฮะ
ครับ
น่าจะมีอะไรที่ทำละ คือผิดพิรุธอะไรหรือ
ครับ
อ้อ
เปล่าตรงนี้ อ่ะแล้วเราเข้าไปหนึ่งสามศูนย์ศูนย์แล้วทำไงต่อฮะ
เขามีรถโมบาย
อ๋อ
โอ้รถสายด่วน
ครับ
รถสีชมพู
อา
ครับ
รถสีชมพูตอนนี้นะทางกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะของท่านอธิบดีมีรถโอ้โหนี่สี่ห้าร้อยคันเลย
ครับ รถสีชมพู
วิ่งนะรถสีชมพูหนึ่งสามศูนย์ศูนย์เป็นสัญลักษณ์สีประจำกระทรวงอะ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ ครับ
พอปั๊บถามว่าอยู่ตรงไหนอะไรยังไง
ครับ
ปั๊บเนี่ยนะเขาก็จะ วิ่งไปเลยในกรุงเทพมหานครนะ
อ่าฮะ ครับ
ครับ
ต่างจังหวัดเราก็มีบ้านพักเด็กและครอบครัวมีพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด
ครับ
มีรถสายด่วนมีรถเฉพาะกิจรถจกนะ
อืม ครับ
ฮะ
ปื๊ดเข้าไปเลยอ่าก็ไปถึงไปสอบถามไปต่างๆเนี่ยนะหรือก็จะเชิญมาเลยมาบ้านพักเด็กและครอบครัว
ครับ อืม
มาสอบสวนมาอะไรต่ออะไรนะถ้าเข้าประเด็นปั๊บโอจัดการเลย
อืม
อ่าต้องมาจัดการเลย
อืม อืม
ว่าเข้าประเด็นของค้ามนุษย์เรามีเรามีหน่วยเฉพาะกิจกรุงเทพมหานครเราก็มี
อืม
ครับ
ครับ
เรามีศูนย์คุ้มครองสวัสดิการประจำเมืองแล้วก็มีศูนย์ประชาบดีกรุงเทพมหานครด้วยต่างจังหวัดก็มีบ้านพักเด็กและครอบครัว
อืม
ครับ
อืม
โทรหนึ่งสามศูนย์ศูนย์
ครับ
ปั๊บเลย
เอาถ้าสมมุติเราเจอลักษณะแบบนี้มาแล้ว เราจะช่วยเหลือไงฮะพอมาบ้านแล้วเด็กแล้วครอบครัวใช่ไหมอันนี้คือพอถ้าเข้าข่าย
ครับ
เข้าข่ายค้ามนุษย์เรื่องของแรงงานเด็กเนี่ย
ครับ
เราช่วยเหลือเขายังไงฮะขั้นตอนพอเอาตรงนี้เข้าข่ายแล้ว
ก็คัดแยก
ครับ
ครับ
มีนักสังคมสงเคราะห์มีทีมสหวิชาชีพนะ
ฮะ
เราก็แยกว่านี่ก็นี่เป็นเหยื่อ
ครับ
นะแล้วคนค้าเราก็ต้องกระบวนการตำรวจก็ต้องสืบสวนอะไรต่อไป
ครับ
เขาก็จะมีสถานคุ้มครองคัดแยกเพราะเช่นว่าถ้าเด็กเนี่ยก็ไปอยู่ในสถานคุ้มครองต่างด้าวเนี่ยนะ
ครับ
ครับ
ก็มีมี
ฮะ
ต่างหากแยกไป
ต่างหากมีแยกไปอย่างระนองก็มีที่ปทุมธานีก็มี
ครับ
ครับ
อย่างบ้านเกษตรการผู้หญิงอะไรเงี้ยนะ
ครับ
อืม
มันก็มีแล้วก็ไปคุ้มครองแล้วก็กระบวนการสืบสวนในขณะนั้นพักไว้ก่อน
ครับ
ตามกฎหมาย
ครับ
แล้วถ้าเป็นต่างด้าวเราก็ผลักดันส่งกลับต่างประเทศของเขาว่าไปตามคดีความของกฎหมายแต่ถ้าเป็นคนไทยก็ดำเนินการกฎหมายในเมืองไทยเลย
ครับ ครับ ว่าด้วยเรื่องของต่างด้าวเนี่ย
อ่า
ปีปีหนึ่งเยอะไหมครับ ที่เราจับเนี่ย
โอ้นี่ถามว่าเยอะไหมลองไปดูไปตามเซอร์เวย์นะสถานไร้ที่พึ่ง
ครับ อืม
ก็เรียกว่าสถานสงเคราะห์คนไร้ที่พึ่ง
อ๋อ
ของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะ
ครับ
โอ้โหเต็มไปหมดเลย
อืม
ครับ
โอ้โหนี่ส่งกลับกันไม่หวาดไม่หวั่นไม่ไหวเลย
ครับ
อือฮึ
เนี่ยอย่างที่เราจะไปสระแก้วนะ
ครับ
ครับ
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเนี่ย
อ๋อ
เราไปดูด่านกันนะโอ้โหก้าวออกเหมือนกับเดินไปจ่ายตลาดนะ
ครับ อืม
ก็ผลักดันกันไป
อืม
หรือ
อะไรต่ออะไร
ครับ
ครับครับ
ไปเยอะ เยอะมากเลย
อือฮึ
อืมอย่างผมนี่ก็ถือว่าไร้ที่พึ่งไหม
อือฮึ
เอ่อคือไร้ที่พึ่งในที่นี้ก็คือว่า <laughs> ไม่มีหลักแหล่งโดนเอ่ออะไรนะหลักฐานอะไรว่าไปเนี่ย
<laughs> อ๋อครับ
อ่าครับ
แต่ว่าเส้นทางเนี้ยถ้าบอกพูดถึงเรื่องแรงงานมาลักษณะแบบเนี้ยคือเหมือนกับว่ากระทรวงพัฒนาสังคมให้ความช่วยเหลือ แต่ว่าดูดูแล้วมันเหมือนกับว่าปลายเหตุ แต่ว่าต้นเหตุจริงๆ คือคนที่ลักลอบเข้ามาอาจจะเป็นตมบ้าง
ครับ
ครับ
กระทรวงหรือหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรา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 ประสานกันยังไงฮะ
ครับ คือแต่ละปีเนี่ยเราต้องทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
ครับ
ครับ
ระหว่างประเทศผู้อาวุโสเนี่ยเช่นพม่าลาวกัมพูชา
ครับ
นะครับเราก็ประเทศชายแดนเนี่ยเราก็มาลงสร้างความร่วมมือกันไอ้นี่ส่วนหนึ่งในการป้องกันและการปราบปราม
ครับ
ครับ
ที่จะหาแนวทางของการช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
เพราะว่าเราเป็นประเทศที่เขาเข้ามาเราเหมือนกับว่าเป็นเป็นเป็นทางผ่านหรือเป็นเป็นปลายทางเนี่ย
ครับ
ครับ
เราก็แก้ปัญหามันไม่ได้เราก็ต้องอาศัยความร่วมมือประเทศที่เป็นต้นทางด้วย
อื
ครับ
สร้างความรู้ความเข้าใจอะไรต่างๆนะเรื่อง
ม ครับ
ครับ
มาตรการอะไรต่างๆมากมาย
ครับ
อือฮึ
อันนี้แต่ละปีเนี่ยนะคณะกรรมการลุ่มแม่น้ำโขงคณะกรรมการกองมิตรีว่าผู้อาวุโสเราประชุมกัน
ครับ
ครับ
สร้างความร่วมมือมีบันทึกข้อตกลงระหว่างรัฐบาลทางโน้นกับรัฐบาลไทยเงี้ยนะ
ครับ
ว่ามีปัญหาเนี่ยมันเป็นความรุนแรงละเมิดศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนแต่ว่าใครประเมิดเหล่านี้นะอารยประเทศทั้งหลายเขาก็ไม่ยอมรับอยู่แล้ว
ครับ
ครับ
เราก็อาศัยความร่วมมือในตรงตัวนี้เพราะว่ากฎหมายของใครของมันเราไปข้ามร่วมไม่ได้ยกเว้นกฎหมายบางประการมันเป็นกฎหมายระหว่างประเทศ
อืม อืม อือฮึ ครับ
ใช่ไหมครับไอ้อย่างนี้เป็นต้น
อืมแต่ว่าพอเข้ามาบ้านเรามันก็เป็นแรงจูงใจอ่ะพอออกมาบอกเออมาทำงานประเทศไทยนะดีกว่าประเทศเพื่อนบ้าน
ครับ
ครับ
ค่าลงค่าแรงตอนนี้ ก็บอกว่าค่าแรงเข้ามานี่ก็สามร้อยบาทแล้ว
สามร้อย
สามร้อยอืม
มันก็เป็นแรงจูงใจไปเลย
ครับ
อืม
ทีนี้ก็เป็นแรงใจปั๊บเนี่ยบ้านเราเนี่ยต้องจ้างสิทธิสำนึก
ครับ